A minha amiga Fran desce com dedinho na boca, louca, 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 louca. A minha amiga Fran desce com dedinho na boca, louca, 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 louca. A minha amiga Fran desce com dedinho na boca.
สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ NewGamer นะครับ ซึ่งนะครับวันนี้เราจะมาเล่นเกมนะครับโปรโมทเซิร์ฟเซิร์ฟหนึ่งนะครับของใครไม่รู้นะคะจำไม่ได้นะขี้ลืมนะ เออเสียงครับอาจจะมีคำว่าอาจจะมีซ่านะครับ เป็นเพราะไมค์ถ้าไม่ไมค์ก็เป็นเพราะคอมนะครับ อาจจะเป็นเพราะคอมพิวเตอร์ที่มันกระลัวเกินนะครับ เกินจะบรรยายนะฮะแล้วก็มาโปรโมทกันเลยนะครับอ่าฮะเสียงอ่านจะปัญญาอ่อนดิ้งตองตลกกะลาหน่อยก็ขออภัยอย่างสูงด้วยนะครับ แต่ถ้าว่าถ้าจะเอาเสียงนี้ไปเปรียบเทียบกับเสียงที่คุยกับผมตัวตัวอย่างเช่น อะไรพวกนี้ฮะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พูดผิดครับ ก็อย่างเช่นคุยทางการีน่าอะไรพวกนี้เสียงมันจะไม่ไม่แตกแบบอัดคลิปนะฮะคือผมใช้โปรแกรมอะไรอัดก็ Camtasia Action เฟฟนะฮะก็อะไรแฟตนะครับ ก็เสียงมันก็เหมือนกันทุกอันนะครับ ก็ผมก็ยังงงงวยไข่ตุ๋นกันอยู่นะครับ ก็มาเริ่มจุดแรกกันเลยนะครับ ก็สมัครครับ วิธีสมัครก็สมัครไปนะครับ แล้วก็อันนี้ถ้าจะมาอ่ะจะให้ผมอ่านผมไม่อ่านนะครับผมจะรีบนะครับ ก็อ่านกดเซิร์ฟด้วยนะนะครับ ก็ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ แล้วก็เลือกเพศก็มาอ่านกันเองนะครับ เพศชายเพศหญิงเพศเกย์กระเทยกระทงกระเทย แล้วก็ไปที่ โอ เอ็น พี ซี นะครับ อันนี้ก็อาชีพนะครับโปรดเลือกอาชีพได้เลยนะ โอ เอ็น พี ซี นะครับ ก็เหมือน quest อย่างหนึ่งนั่นแหละฮะนะครับ ก็ quest ล่าเนื้อปึ๊บ quest quest ล่าเนื้อนะครับ ไม่มีไม้เอกครับแอดครับช่วยแก้ด้วยครับ แล้วก็ quest นักปรุงยานะครับ quest นักผสมของปีก quest นักหาแร่ quest นักขุด quest เก็บฟืน แล้วก็ quest รักษาโรค quest ขุดแร่นะครับ ถ้าผิดพลาดอะไรก็ก็คอมเมนต์ด้านล่าง description นะครับ ซึ่งในคลิปนะครับ ชื่อคลิปผมอาจจะแบบเขียนว่า เออยังไงนะคือแบบอาจจะมีผิดพลาดอะไรก็เขียนชื่อว่า แล้วก็วงเล็บด้วยนะผิดพลาดอะไรก็ขออภัยด้วย ผมคิดว่าจะทำอย่างนั้นนะครับ เพราะคลิปที่ผมอัดมันชอบมีอะไรผิดพลาดผิดพลาดอะไรเยอะแยะมากมายนะฮะก็นะครับแล้วก็ขึ้นมานี่แล้วก็ไป ไป อันนี้อะไรวะ อันนี้โดนโดโดโดนเน็ตโดนโดนเน็ตโดนเจ็ตโดนอะไรไม่รู้นะฮะโหลดสิพี่ก็เป็นจุดแรกของอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งเราต้องเติมเอานะ ก็เราอย่าไปยุ่งอะไรกับตรงนี้ดีกว่านะฮะ สวัสดีบอก นะครับแล้วก็เออทำการเดินไปต่อนะครับ ซึ่งผมบอกอย่างนะไอ้สองจุดเนี้ยถ้าถ้ายังไม่ได้บอกก็บอกแล้วกันเพชรนะครับสิบชิ้นหนึ่งชั่วโมงนะครับ อ่าแล้วก็ protect ก็เหมือนกันสิบคูณสิบคูณสิบนะครับหนึ่งชั่วโมงเหมือนกันนะครับตอนนี้ผมเลยสิบแปดนาทีนะครับแล้วก็ไปฟรีกันเลยนะครับก็เดินไปย่องย่องแย่งย่องแย่งย่องแย่งนะฟรีนะครับก็จะมี เอ็กซ์ พี ฟรีของฟรีนะครับแล้วก็กด เอ็กซ์ พี มาปุ๊บนะครับแล้วก็ อ่าฮะแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะฟรีอาหารฟรีดินฟรี ทรายฟรีไม้ฟรีพลั่วฟรี เออ ขวานฟรีที่ขุดฟรี พลั่วฟรีเอ้ยอันนี้ไม่ใช่อันนี้พรวนดินนะครับเหมือนจอบนะนะนี่ก็ดาบฟรีนะเราจะมาอัพดาบนะ ก็ทำการให้ เหมือนพิกแมนเอาโยนไม่ได้ไอเวน นะครับเราก็มาทำการปึ๊บ อีกแล้วนะครับแล้วก็จบแล้วนะครับกับ free zone นะครับอันนี้ก็ทั้งแท้งเอ้ยไม่ใช่แท้งอะไรที่ที่เปลี่ยนชื่อที่อัพของอะไรที่เทพๆอะฮะ มันก็จะสามารถอัพได้ตรงนี้ก็ไม่ทราบนะครับด้านนี้ก็ไม่ทราบว่ามันคืออะไรนะครับ เอ่อที่จุดมาที่ที่ที่จุดไปก็คือ warp zone นะครับก็ warp ใหญ่ๆก็มีจะสาม warp นะครับ เอออันนั้นก็ warp warp shop อันนี้ก็ พี วี พี อันนี้ก็บอสซอมบี้นะครับบอสซอมบี้เราอย่าไปยุ่งนะแล้วก็มา คลิกเพื่อ warp ไป free zone หนึ่งแล้วก็คลิกเพื่อ warp ไป free zone สองคลิกเพื่อ warp ไป free zone สามแล้วก็คลิกเพื่อ warp ไป free zone สี่นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คลิกนะครับไปฟาร์มของกันนะครับ นะก็เออสับประตูนี้ผมจะไม่ขอเข้าไปละกันนะครับ เดี๋ยว warp shop เดี๋ยวค่อยเข้าไปดูที่หลังนะครับโอ้ยมีซีมก็ไปแล้วเนาะแล้วก็โดนัทก็ไปแล้วไม่รู้อ่านถูกปะนะฮะ แล้วก็ฟรีก็ไปแล้วนะครับเดี๋ยวไปสถานที่สุดท้ายกันนะครับนั่นก็คือ เออไปให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะครับว่าไอ้จำไอ้ คำว่าบอสเนี่ยไอ้บอสแล้วก็ซอมบี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะก็อุ้ยมาถึงกูก็โดนเลยเว้ย นู่นครับบอสนะครับ ขนาดดาบเพชรยัง ดาบเพชรยังเอาไม่ไหวอ่ะอืม เอาสิเอาสิกูดาบโหด ดาบโหดมันก็ไม่ตายอะฮะ ลุมตีกันลุมตีลุมตีลุมตี ขนาดลุมตีแล้วเนี่ยฮะมันไม่ตายอ่ะ โอ้โหบอสมึงจะโหดมันไปปะวะไปไกลๆส้นตีน เดี๋ยวผมตายจนได้แหละไม่ไหวแล้ว ไอ พี โลกนี้ด้วยนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์ทุยยังไม่จบนะฮะก็โอ้มืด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 กินกินกิน ไม่ไม่เอานี้เอากินแล้วดิสี่สามเก้า โอ้ยมืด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  ไป warp กันก่อนเลยนะปึ๊บ warp นะครับก็เอ้ยไม่ใช่ warp ดิฟรีอะไรนะ warp shop นะฮะก็จะ free zone นะอันนี้ก็อือเป็นอะไรนะสิบคูณสิบนะฮะ ไม่ขายจ้ารับฟรี เอาดีกาอะไรคือดีกาครับ โอ้หนึ่งชิ้นก็เล่นไป สามพันครับท่านผู้ชมอันนี้ก็ขายของต่างๆนานานะครับถ้าชอบกดไลค์กด subscribe กดฟิล์มเลตด้วยนะครับถ้าไม่ชอบก็คอมเมนต์ด้วยนะครับว่าคลิปนี้แม่งห่วยแตกนะครับยังไงนะครับถ้าเออคิดว่าเอ้ยแม่งทำอย่างนี้สิแม่งกวนตีนว่ะเออนะฮะก็ช่วงนี้ผมก็จะเริ่มงดใช้คำหยาบนะคะเพราะว่าแม่งใช้มาเยอะแล้วฮะคือแบบ เราไม่ต้องมาลงในการอัดคลิปดีกว่าเราไปลงที่เพื่อนเราดีกว่าลงที่เกมดีกว่าครับ นะฮะก็ ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับถ้าไม่ดียังไงผมก็บอกไปแล้วนะครับว่าคอมเมนต์ด้วยนะครับก็นะฮะ ถ้าใครอยากได้ skin นี้นะครับก็ไปหา ก๊อปปี้กันเอาไปนะครับซึ่งผมไม่มีเว็บโหลดนะครับ ก็ถ้าใคร ไอ ดี เถื่อนก็ยัดชื่อผมไปได้ skin แน่นอนครับทั้งชื่อทั้ง skin ครับและเข้าเล่นทีนี่คุณจะไม่ได้รหัสนะฮะนอกจากอย่างนี้ครับ ถ้าคุณมาเล่นเซิร์ฟนี้และใช้ตัวผมก็ รหัสนี้ครับ คุณได้แน่นอนครับบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย สวัสดีครับที่มาชมคลิปนี้นะครับ ก็ถ้ามีอะไรแบบ ผมก็รู้สึกอยากแจกเกมมาแต่ก็ไม่มีเกมจะแจกนะครับ